ประตูเข้าบ้านตรงภัยพิบัติก็ช่างมันสิเข้าใจยัง ถ้าประตูเข้ามรณะก็ไปตั้งน้ำในตำแหน่งหมอ ก็ไม่ต้องย้ายประตูจริงไหม ตอนถ้าประตูเข้าห้าผีก็ไปตั้งตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองคือไม้แทงยอดอ่อน แสดงว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านอะไรก็แล้วแต่เราสามารถแก้ไขควบคุมได้หมดเลยเห็นไหม คราวนี้ที่เขาบอกว่าบ้านกับคนไม่เข้ากันคุณต้องย้ายหรือขาย ไม่จำเป็นไร้สาระ แต่เผอิญว่าถ้ากูบอกว่าแก้เคล็ดไม่กี่ร้อยบาทเนี้ย แต่ถ้ากูบอกให้มันต้องย้ายขู่กับมันให้มันดูน่ากลัวกูอาจจะได้ค่าเคล็ดหรือค่าต่างๆอีกหลายแสน แต่ถ้ากูบอกให้มันทำเองแค่นี้ไม่กี่ร้อยบาทแล้วกูก็ไม่รู้จะไปเมคเคล็ดหลอกแดกมันยังไงแล้วอ่ะ แล้วกูจะแนะนำมันไปทำไมให้บอกว่าปลดล็อกแค่นี้ง่ายกว่า กูก็ต้องขึ้นสูงเลยว่า ต้องย้าย บ้านกับคนไม่เข้ากันอยู่แล้วเจริญไม่ได้
อาจารย์ครับเมื่อกี้อีกทีอีกทีฮะที่ครั้งแรกบอกว่า
ครับผม
เอส ดับเบิลยู เป็นประตูทางเข้าบ้านนี่ต้องต้องแก้เคล็ด
พี่ครับกำลังจะบอกว่าประตูตู้โต๊ะเตียงเตาถ้าวางทับภัยพิบัติ ประตูเข้าบ้านหรือว่าบ้านหลังนี้เป็นหน้าบ้านจริงไหมครับหน้าบ้าน
แล้วเป็นประตูด้วย
ประตูเข้าตรง เอส ดับเบิลยู
นะ
ทับตำแหน่งอะไร
ไปที่บ้าน
ภัยพิบัติไม่ดี เราก็ไปหาอะไรควบคุมภัยพิบัติเพื่อควบคุมไว้แล้วประตูนี้ก็ไม่ต้องย้าย
เครื่องใหญ่
ก็ประธานบ้าน ประธานบ้านก็คือไม้น้ำไม้แทงยอดอ่อนควบคุมภัยพิบัติจบไหม แล้วก็ถ้าประตูเข้าตรงกลางบ้านเป็นตำแหน่งมรณะก็ไปหาหมอสิหมออยู่ไหน เดี๋ยวหมอช่วยเคลียร์ให้ หมอก็ตั้งถ้วยยา ถ้าห้าผีก็ไปหาเจริญสิเจริญอยู่ไหน ตั้งไม้น้ำก็จะปลดล็อกแสดงว่าประตูจะเข้าไหนห้องนอนห้องทำงานประตูตู้โต๊ะเตียงจะอยู่ไหนก็ได้แต่เตาและส้วมควรจะทับร้ายหกพิฆาตดังนั้นเตาส้วมอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะ ก็ได้แค่ตำแหน่งนี้ แต่ถ้ามันต้องทับอายุทับประธานทับอะไรต่างๆก็ต้องว่าไปตามจริง ก็ต้องแก้แต่ไม่ได้บอกว่าย้ายเพราะอยู่ๆนะครับกฎของเตาส้วม ห้ามอยู่เกินกลางบ้านขึ้นไป และเตาส้วมจะต้องมีผนังหรือมีหน้าต่างที่ชัดเจน จริงๆอ่ะห้องทุกห้องสำคัญต้องมีหน้าต่าง ถ้าไม่มีหน้าต่างพลังอากาศถ่ายภายนอกไม่ถ่ายเทห้องนั้นจะเป็นอัปมงคล
แล้วจะเป็นห้องแถวครับอยู่อยู่อยู่ในช่วงกึ่งกลางของแถวเป็นแถวแล้วเป็นห้อง
พี่ครับ
ทาวน์เฮาส์เนี่ย
เป็นธรรมชาติที่เราเรียกว่าชะตากรรมของคนต้องยอมรับ
สวย
ไม่ได้เรียกว่าซวยครับบุญได้แค่นั้น
ถ้าสมมติถ้าบ้านเป็นแบบสองสามชั้นเราจะดูยังไงครับ
ดูยังไงอันดับแรกฮวงจุ้ยเป็นพลังดิน
ครับ
การบริหารจัดการลมและน้ำเป็นพลังของดิน ฟังไว้ก่อนนะครับวิชาฮวงจุ้ยฮวงคือลมจุ้ยคือน้ำคือการบริหารจัดการลมและน้ำโดยมีคันดินเป็นตัวอะไรดินกำหนดทิศทางลมได้ไหมภูเขาไง แล้วล่องเขาก็เป็นตัวกำหนดทิศทางน้ำด้วยไหม แสดงว่าวิชาฮวงจุ้ยคือการบริหารดินให้ไปควบคุมลมและน้ำ ดังนั้นชั้นล่างจะมีพลังที่สุดจำไว้เลย ดังนั้นจัดชั้นเดียวชั้นอื่นช่างแม่งมันแล้วจัดให้ตามหน้าอยู่ตามธรรมชาติของแต่ละห้อง
แต่ว่าอย่างบ้านผมเป็นสามชั้นผมก็จัดแค่ข้างล่างพอ
จบ จัดข้างล่างให้ถูก ถ้าเราจะเฟกเหนื่อยยอมเหนื่อยเงินเหลือหรือกูชิลกับชีวิตจัดแม่งทุกชั้นก็ไม่ได้ว่าแต่สุดท้ายถ้าจะกลับไปจัดนะจัดหัวใจฮวงจุ้ยสามสิบข้อที่โชคให้ อย่างอื่นช่างแม่งมาเลยเพราะถ้าจัดสามสิบข้อดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ได้สอนนี่ แล้วสุดท้ายเวลาสอนแล้วจะสรุปอะไรให้ฟังนะพีระมิดแห่งความสำเร็จจัดยังไงก็สำเร็จแล้วพี่จะเห็นว่าพี่จะใช้ฮวงจุ้ยในระดับใดเพราะอย่าลืมนะครับจัดปลดล็อกดวงบ้านก็สี่เคล็ดแล้วไหม ปลดล็อกดวงคนก็สี่เคล็ดแล้วไหม ไอ้ทิศจริงอ่ะวิชาผังอีกอย่างละแปดไหมเหรอ แค่สองอย่างนี้รวมกันเคล็ดก็ตีไปแล้วประมาณเท่าไหร่ยี่สิบเคล็ดแล้วไหม ไร้สาระอย่าไปจัดนะแค่นี้ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะสุดท้ายแต่ละหลังนะครับโชคให้จัดแค่สองตัวสามตัว จัดเป็นแค่รู้สึกว่าเขาได้จัดฮวงจุ้ยเช่น ตำแหน่งนักษัตรราศีเกิดเจ้าบ้าน เขาจะรู้สึกว่ามันเป็นนักษัตรของเขาไหม เขาจะรู้สึกไม่เป็นสิ่งแปลกปลอม แต่อยู่มาตั้งเคล็ดนะอะไรนะครับกระตุ้นพลังทิศจริงด้วยคุณสมบัติธาตุ แปดตำแหน่งไหม ก็เยอะแล้วนะ มาปลดล็อกดวงบ้านสี่ดวงคนสี่ก็อีกเยอะอีกนะครับสุดท้ายมันเป็นวิชาอะไรกระเตงเคล็ด แล้วลองคิดดูนะครับบ้านเป็นทาวน์เฮาส์มันต้องแคบประมาณนี้สี่เมตรนึกออกใช่ไหมครับพี่ลองคิดดูสิ ห้องมันก็อยู่ประมาณนี้เข้าใจไหมครับ สิบกว่าเคล็ดในห้องนี้ก็แปลว่ารกแล้วนะ แล้วนี่ยังเป็นวิชาแค่ระดับประถม มันก็ยังมันก็ยังรู้สึกว่าเยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นถึงได้บอกว่าโชคไม่ใช้วิชาพวกนี้เลย สำหรับหน้างานจริงนะแต่โชคแค่ตีแผ่ว่าตลาดฮวงจุ้ยอ่ะไอ้ที่สอนวันนี้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของวงการทุกคนต้อง ใช้ จริงๆนะคราวที่แล้วนะครับ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะ ที่ไอ้ผังกับที่จริงที่ตลาดใช้กันทุกคนเลยนะ แต่เวลามาลงตำแหน่งพวกนี้ไปเป็นไงบ้างลึกขึ้นเยอะขึ้นอีก
ละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้นแต่ละเอียดขึ้นตรงนี้นะครับ สินแสหลายคนในวงการนะครับไม่ได้มาอะไรพวกนี้เลยนะไม่ได้รู้และใช้ไม่เป็น ใช้ได้แค่ทิศจริงนึกออกใช่ไหมครับว่าคุณสมบัติธาตุ อันเนี้ยละเอียดขึ้นก็จริงในมุมมองพี่แต่โชคมองว่าแม่งกระจอก กระจอก มันยังไปได้ไกลอย่างนี้อีกเยอะแยะ ครับผม
แล้วจริงๆที่เราเรียนเรียนมาตั้งแต่วันแรกกับวันนี้คือจริงๆแล้วเรายังไม่ควรจัดบ้านควรจะเรียนให้จบก่อน
ขอโทษนะครับเรียนจบแล้วก็ไม่ควรไปจัดทำตามที่โชคบอกพอ จริงๆโชคขอร้องพี่ตั้งแต่วันแรกเลยว่าอย่าเพิ่งเอาไปจัดนะเพราะสิ่งพวกนี้มันเป็นฮวงจุ้ยตลาดเพราะสุดท้ายมันคืออะไรนะครับมันเป็นฮวงจุ้ยเราเรียกว่าเติมเต็มศรัทธา อยากได้การเงินดีใช่ไหมตำแหน่งการเงินอยู่ไหนหาเคล็ดไปตั้งการเงิน มึงยังไม่มี skill คิดเลยว่าวิธีหาเงินมึงจะมาจากไหน เข้าใจยัง ดังนะคือคือต้องต้องมองในเหตุและผลอย่างนี้ด้วยข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ดังนั้นเห็นไหมครับในวิชานี้ปลดล็อกดวงบ้านปลดล็อกดวงคนจบไม่มีต้องโยกย้าย ไม่ได้เปลืองเงินทองแล้วไม่ได้ข่มขู่หรือว่ารุนแรงเลยเพียงแต่ว่าถ้าสอนอย่างนี้ไปปุ๊บวิธีแก้ไขมันง่ายมากและเป็นตำราจีนโบราณด้วยผลคืออะไรรู้ไหมมันง่ายเกินไปจนกูไม่รู้จะหาผลประโยชน์มันจากไหน ถ้ากูขู่เลยดีกว่าว่าบ้านคนไม่เข้ากันต้องย้ายด่วนถ้าไม่ย้ายด่วนนะชิบหายแน่ ความตื่นตูมและความกลัวของคนนะครับเราสามารถเป็นข้ออ้างและเรียกร้องเวลาเข้าไปช่วยได้แพง สินแสทุกคนนะครับส่วนใหญ่ชอบถือบุญคุณกับลูกค้า ว่าที่ดีขึ้นนะเพราะพี่เข้าไปนะเพราะผมเข้าไปเพราะอาจารย์เข้าไปแต่หารู้ไหมเขาเข้าไปเพราะเขาจ้างมึงหรือเปล่า ดังนั้นนะครับอาชีพสินแส อย่าหลงกับคำว่าอาชีพสินแสนะเพราะอาชีพสินแสก็คือหนึ่งธุรกิจ ที่ต้องการผลประกอบการในการบริการ นึกออกใช่ไหมครับเพราะถ้าเขาใจดีจริงอะไรจริงนะเขาไปทำให้พี่ฟรีกันแล้วแหละจริงไหม แต่ไม่ได้บอกว่าแต่บางคนนะครับความฉลาดของอาชีพสินแสให้น่าให้น่าเชื่อถือกันเลยไหมครับ อาจารย์ช่วย เหมือนคำของเซียนพระเนี่ย ถ้าไม่รักพี่ไม่แบ่งให้หรอก กำไรกุบาลทุ่ง จบไหม อ่ะถ้าไม่รักพี่ไม่แบ่งให้จริงๆนะเนี่ยองค์นี้ใครๆก็มาขอพี่ถ้าพี่ไม่รักอ่ะ พี่ไม่แบ่งให้หรอก เห็นไหมขายแล้วยังเหยียบบุญคุณได้อีกนะ ได้กำไรจากเขาบานเบิกแล้วนะยังเหยียบเป็นบุญคุณได้อีกเข้าใจยังสุดท้ายนะอันตรายที่สุดคือลิ้นคน อันตรายที่สุดเลยนะดังนั้นนะครับ ใครก็แล้วแต่ยิ่งพาม มากๆแล้วประเภทที่ว่าเอออเยินยอมากๆคำคำลื่นหูจะหลอกขายฝันทำให้เหยื่อไม่ตื่นตูมแต่คำแข็งๆอย่างโชคอะรับกันไม่ค่อยได้หรอก แต่ขอโทษนะครับโชคก็ไม่เคยจัดคนจนนะ เพราะงานโชคมีแต่คนรวยธุรกิจใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ทาวน์เฮาส์บ้านธรรมดาธรรมดานะครับในมือโชคแทบไม่มีเลย ก็ต้องบอกเลยเพราะโชคไม่ไม่มีใครมากล้าจ้างแพง ดังนั้นการเรียกค่าตัวแพงๆมันก็กันอะไรด้วย แพงสุดที่โชคเป็นที่ปรึกษาให้ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่นล้าน ถูกลงมาหน่อยก็หลายร้อยล้าน ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้ นอกจากหาเพื่อเก็บเป็นตัวอย่างมาให้พี่สอนมาสอนพวกพี่ไอ้อย่างเงี้ยมี ที่ประเภทที่ว่าแค่ให้คำปรึกษาแต่ไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมาย ว่าจะแก้ไขยังไงและแก้ไขยังไงได้จบบ้างแค่นั้นเอง อ่ะ ที่พวกพี่ว่าจะถามโชคมีอะไรจะถามบ้าง ทีเงี้ยครับผม
อาจารย์เอาอย่างข้อเดียวฮะอย่างสมมติอะ
กูไม่เชื่อว่าข้อเดียวมึงหลายข้อแล้ว
อีกข้อเดียวนะ
ได้ครับพี่ชาย
ถ้าประตูที่ตะวันตกมรณะเนี่ยตะวันตกประตูเข้าบ้านด้านหน้า
ครับผม
เอ็น ดับเบิลยู ฮะ
ครับผม
ที่อาจารย์บอกว่าถ้าแก้นี่ต้อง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 อะไรฮะอันนี้คือบ้านผมเลย
อ่าถ้าอย่างไงมาอะไร
ประตูเอ็น ดับเบิลยู
อะไรควบคุมมรณะก็คือหมอเห็นไหม ที่พี่จดเมื่อกี้ไง
แล้วเป็นบ้านทิศใต้ด้วยนะ
ตำแหน่ง ไม่เกี่ยวฟังก่อน
อ๋อ
พี่ต้องหาก่อนว่าหน้าบ้านพี่ทิศอะไร
ทิศเหนือ
หน้าบ้านทิศเหนือพี่ก็ต้องดูสิบ้านพี่เป็นบ้านอะไร
เหนือตรง บ้านหลี
บ้านหลี่แล้วแล้วประตูพี่มันอยู่อะไรมรณะนี่ป่ะ
ครับด้านซ้ายของบ้าน
ถ้าประตูมรณะอันนี้ด้านซ้ายพี่ก็ต้องมองสิว่าตำแหน่งหมออยู่ไหน
มรณะ
ก็ตั้งน้ำถ้วยยาตำแหน่งเนี้ยประตูก็ปล่อยมันไปเพราะมันมรณะได้ควบคุมแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่ไม่ให้เขารู้ไม่อะไรนะตั้ง
พี่ครับธรรมดาก็ได้คือบางครั้งไม่ได้จริงแก้ขัดยังหาอุปกรณ์ไม่ได้ครับถ้วยตาไก่จบ ชามกระเบื้องถ้วยน้ำพริกก็ได้อะ
เอาแทนแทนสัญญาของยา
พี่ครับมันเป็นแค่สร้างมาจากดิน อุปกรณ์ที่สร้างมาจากดิน แค่นั้นเองแล้วใส่น้ำกระเบื้องเซรามิกแก้วได้หมดเลย เพียงแต่ว่าเคล็ดฮวงจุ้ยเผอิญว่าพี่ครับนี่อันตรายสุดเลยนะการจัดฮวงจุ้ยทุกอย่างจัดแล้วต้องออกมาสวย แต่จัดแล้วอย่าออกมาซวยทำให้เลนบ้านรสนิยมบ้านดู drop ดังนี้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยที่ดีแล้ว จัดทุกอย่างถ้าจะเปลี่ยนแปลงบ้านเขาหรือเข้าไปเติมเต็มบ้านเขาต้องส่งเสริมราศีบ้านให้ดูดีขึ้น ดังนั้นนัยยะของเคล็ดก็มีผลไหม แต่ สิ่งที่พี่ลืมไปคืออะไรรู้ไหม